รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
โฟมล้างมือคิริคิริซอกซอนทำความสะอาดได้ทั่วถึงกว่าทททชวนช็อปชิมกินเที่ยวที่งานมหัศจรรย์อาหารไทย ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ด กันยายนนี้ที่เซ็นทรัลเวิลด์
ประจำเดือนมาไม่ปกติใช้ยาว่านชักมดลูกจอมใจ
สวัสดีนะครับ
สวัสดีแล้วครับ
และก็ต้องขอสวัสดีนะครับท่านผู้ชมทางบ้านทุกท่านครับ
สวัสดีด้วยครับผม
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการมาสเตอร์คีย์คู่หูคู่เพล
โอโอโกเบ
ง การแสดงชุดที่จบไปนะครับคือสุดยอดมือกลองสี่ภาคจากกลุ่มเยาวชนเผยแพร่ศิลปวัฒนธรรมคณะเอกทันต์ นี่หันไปทางซ้ายก่อนกลองใต้เลยนะครับตัวแทนใต้โคน
ครับ ทางใต้อ๋อนี่มาทางใต้
อันนี้จะคล้ายๆกองจีนอ่ะเอ่อกองคล้ายๆกองสิงโตอ่ะ
อยาก อยากเห็นฉันไม่โชว์ แกต้องบอกว่าผมไม่อยากเห็นป๋าโชว์ครับผมไม่อยากดูครับไม่อยากดูเรื่องเอามาดู
บอกว่าอะไรเอาใจยากที่เราตีเลยตี
ตีได้ตีได้
อ๋อขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ ป๋าตีเก่งเลยครับ ครับ อ่านี่กองโพนนะครับของใต้มาถึงภาคกลางก็กลองยาวนี่รู้จักอยู่แล้วนี่กอง สะบัดชัยครับ สะบัดชัยนะครับนี่เมื่อก่อนนี่
อ๋อตกลงที่ผมตีเนี่ยไม่ได้สนใจเลยเลย
กำลังนี้อันนี้ของอีสานอ้าว
อ๋อยังไม่ถึงใช่ไหม
กองอะไรชื่อกองอะไร
ต้องจริงครับ
จริงเป็นของภาคอีสานเอา
อ้าวพวกเขาพวกเรามาดีกว่า
มาพบผู้แข่งขันของเราก่อนเลยครับ สวัสดีครับขอต้อนรับนะครับผู้แข่งขันทั้งสี่ท่านเลยน้องชมพู่ก่อนบ่ายน้องป๊อปถากูลน้องสาวอดิศรและน้องวุฒิเป็นต่อ
ครับผม
เมื่อกี้ดูกองสี่ภาคไปแล้วอ่าคราวนี้อยากฟังร้องเพลงบ้างไหม
จ้ะ อุ้ย
สักเพลงสักเพลงให้ให้เขาตี คุณไม่ไม่อย่ามาร้องออกมาก่อน
เออเออน้องเขาส่งไมค์ให้ด้วยเออ
เอาสักเพลงหนึ่งเพลงอะไรก็ได้เดี๋ยวเขาตีให้ได้หมดเลย
โปรดอย่าถามว่าฉันเป็นใคร เมื่อในอดี
เอาละครับตอนนี้กำลังจะขึ้นสะพานแล้วนะครับขึ้นสะพาน
ต
ว้าย แกเอากองฉาบคล้องนี่ออกมาเหมือนก็ได้นะกำลังจะย้ายเคลื่อน
กำลังจะย้ายเคลื่อนย้าย
เข้าห่วงซุยแล้วมาตุ้งตุ้งตุ้งมัน
ประตูเรานี่เปิดแอร์แรงนะ
ทำไมครับ
หนาวฟันออกปาก
ฟันก็หย่อนในบ้า
ไอ้นี่นี่นะ อาจารย์หนูเรียกตัวไปเลยนะ
เรียกตัวไปสัตว์กัน
เหนียวไอ้นี่เหนียว
ทำไมอะครับ
ฟันไม่เข้า
ไปอามเขาเขาเล่นหนังได้ดูกันหรือเปล่าเรื่องแม่แบ้อะ
แม่เบี้ย
แม่เบี้ยฉากที่
แล้วตัวอะไร
มะหมี่อะที่มะหมี่ใส่กระบอกเซ็กซี่เซ็กซี่อะที่นั่งขูดไอเนี่ยนอนให้เขาขูดอยู่
ห้องใหญ่
อาจจะไม่เห็นตัวแต่เห็นฟัน
เอาวันนี้สุดยอดจริงๆต้องขอบคุณน้องๆกลุ่มเยาวชนเผยแพร่วัฒนธรรมคณะเอกทันต์นะครับทุกคนเลย